Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเอารถพรีเมียมตัวใหม่ล่าสุดนะ จาก Wargaming เอามาให้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ Lorraine 40T นะครับ คันนี้เป็นรถ Medium Tank จากฝรั่งเศสนะครับ เป็น autoload ด้วยนะครับ เป็นพรีเมียม autoload คันแรกด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่านานๆก็จะเห็นแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพของมันนี่แจ่มมากนะ แจ่มมากID นี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ID นี้เป็นของคุณเก้งนะครับ คุณเก้งก็เป็นรองผู้บัญชาการ clan GNA ของผมนั่นเองนะครับ ก็ยืม ID เข้ามา cast นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปดูผมเล่นด้วย แล้วก็ดูคุณเก้งเขาเล่นด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาดูสเปคของรถคันนี้กันก่อนนะว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับ เริ่มจาก HP กันก่อนนะครับ HP คันนี้อยู่ที่ 1,300 นะครับ เป็น tier 8 medium tier 8 นะ อยู่ 1,300 ก็จะน้อยกว่าชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับ ในส่วนของเกราะนะครับ ทั้งด้านตัวรถกันก่อนนะ ตัวรถด้านหน้า 40 นะ ด้านข้าง 30 ด้านหลัง 25 เกราะป้อมปืนครับ ด้านหน้า 45 ด้านข้าง 30 แล้วก็ด้านหลัง 20 นะครับ ก็ทั้งคันเนี่ยมันบางนะ บางทั้งคันเลยนะครับ ความคล่องตัวนะ คันนี้มีแรงม้าอยู่ที่ 850 แรงม้านะครับ มีน้ำหนักรถอยู่ที่ 40.25 ตันนะครับ กำลังจำเพาะอยู่ที่ 21.12 แรงม้าต่อตัน ซึ่งออกตัวดีนะครับ ออกตัวดี ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้คือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ถอยหลัง 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วในการหมุนตัวนะอยู่ที่ 38.33 องศาต่อวินาที ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ ไม่ถึงกับแย่นะครับ ไม่ถึงกับแย่ ระยะการมองโดยพื้นฐานคันนี้อยู่ที่ 380 นะครับ เป็น tier 8 ที่มีระยะการมองที่ไม่ได้เด่นมาก ไม่ได้เด่นมากนะ ซึ่งส่วนใหญ่รถฝรั่งเศสเนี่ยระยะการมองค่อนข้างดี แต่คันนี้เป็น tier 8 ที่กลางๆนะ ระยะการมองอยู่กลางๆนะครับ ปืน มาดูทางด้านปืนกันบ้างนะ เด็ดของมันเลยอยู่ที่ปืนนะ มันเป็นปืน autoload ที่มีการใช้กระบอกอยู่ที่ 100 มิลลิเมตรนะ ขนาดกระบอกเนี่ยอยู่ที่ 100 มิลลิเมตรนะครับ ใน1 magazine เนี่ยมีกระสุนบรรจุ 4 นัดนะครับ มีการเจาะเกราะอยู่ที่ 132 ซึ่งลูกปกติของมันเนี่ยจะเป็นลูก AP นะครับ ถ้าเป็นลูกทองเนี่ยจะเป็นลูก APCR ลูก APCR ลูกทองเนี่ยจะมีการเจาะเกราะอยู่ที่ 263 damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 300 นะครับ การเบี่ยงเบนกระสุนที่ระยะ 100 เมตรอยู่ที่ 0.38 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แม่นมากนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดี ซึ่งรถส่วนใหญ่ของฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีความแม่นยำสูงนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็จะด้อยกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็น autoload นะครับ เวลาเล็งอยู่ที่ 2.7 นะครับ การเปลี่ยนกระสุนระหว่างนัดต่อนัดเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ 2.5 วินาทีนะครับ อันตรงนี้จะลดค่าตรงนี้ไม่ได้ จะลดค่าการโหลดกระสุนระหว่างนัดเนี่ยไม่ได้นะครับ เวลาในการโหลดกระสุนเสร็จ1 magazine เนี่ยโดยพื้นฐานอยู่ที่ 36 วินาทีนะครับ ก็นานพอสมควรนะ นานพอสมควร ของที่ใส่อยู่ตอนนี้มี 3 อย่างครับ 1 กล้องเคลือบผิวเลนส์ครับ เพิ่มระยะการมองให้มันครับ พัดลมครับ ก็เพิ่มทักษะรวมๆ แล้วก็เพิ่มระยะการมองด้วยนะ แล้วก็ตัวปรับเสถียรแนวตั้งครับทำให้เป้าอ่ะมันจะเล็กลงเวลาเคลื่อนที่นะครับ พลรถมี 3 คนครับ ซึ่งมันก็จะไปเหมือนกับตระกูล Batchat นั่นแหละ ตระกูล autoload เนี่ยก็จะมี 3 คนนะครับ ซึ่งพลรถเนี่ยตอนนี้เป็นผู้หญิงทั้งหมดของคุณเก้งนะ เป็นผู้หญิงทั้งหมด ซึ่งจะมีพี่น้องร่วมรบอยู่แล้วนะครับ 3 คน ผู้การก็จะมี sixth sense นะครับ มี ความรับรู้สถานการณ์ที่จะเพิ่มระยะการมองนะครับ เป็นของพลวิทยุนั่นแหละแต่เราเอามาอัพได้นะ แล้วก็ลาดตระเวนก็เพิ่มระยะการมองเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ที่กำลังอัพอยู่ก็จะเป็นพลางนะครับ พลปืนนะก็จะมีพลางนะครับ มี ยิงเร็ว ตาพิฆาตแล้วก็กำลังอัพการเก็บอย่างปลอดภัยอยู่นะครับ คนสุดท้ายเป็นพลขับนะก็จะเป็นการพลางนะการซ่อนตัวนั่นเองนะครับ การบังคับอย่างนุ่มนวลซ่อมแซมแล้วก็เบรกด้วยคลัตช์นะครับ ซึ่งจะทำให้หมุนตัวรถได้ดีขึ้นนะครับ มาดูค่า status กันตอนนี้นะในเรื่องของอำนาจการยิงนะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 33.75 วินาทีนะครับ อันนี้คือ1 magazine นะ 33.75 วินาที เกือบเกือบ 34 วินะครับโหลดตอนนั้นยังอยู่ที่ 2.5 อยู่ ซึ่งตรงนี้มันลดไม่ได้นะ ใน1 magazine ก็จะมี 4 นัดนะครับ มุมกดอยู่ที่-8นะครับ มุมเงยอยู่ที่ 15 นะครับ การเบี่ยงเบนกระสุนที่ระยะ 100 เมตรอยู่ที่ 0.35 นะครับ เวลาเล็งลดลงมาเหลือ 2.48 นะครับ DPM อยู่ที่ 1,745 ซึ่งจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ การซ่อนตัวตอนนี้อยู่ที่ 26.7 นะฮะซึ่งถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เพราะว่ามี skill อยู่ แต่ว่าพลรถมันน้อยไปหน่อยนะครับ มันก็เลยได้แค่นี้นะครับ จริงๆมันยังไม่ครบแหละ เพราะว่าผู้การยังไม่เต็มนะครับ ผู้การยังอัพพลางอยู่ไม่เต็ม ระยะการมองนะตอนนี้พุ่งขึ้นไป 460 นะครับ เพราะว่ามีกล้องเคลือบผิวเลนส์มีพัดลม แล้วก็มี skill ของผู้การด้วยนะที่มี เนี่ยครับ ความรับรู้สถานการณ์แล้วก็ลาดตระเวนนะก็ทำให้ระยะการมองมันดีขึ้นนะ 460 ถือว่าโหดมาก โหดมากเลยทีเดียว เอาไป scout ได้นะ แต่ว่า มันพรางไม่ค่อยดีนะ ก็ จะซ่อนตัวไม่ค่อยดีอะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันบางด้วยนะครับมันก็มีดีในเรื่องของระยะการมองแล้วก็ปืนนะตอนนี้นะฮะ กระสุนนะฮะก็จะพกไปเป็นกระสุน AP เนี่ย40 นัดส่วนลูกทองก็เอาไป8นัดส่วนลูก HE ไม่ได้เอาไปนะครับลูกทองนัดละ 4,000 นะครับกระสุน AP ปกติเนี่ยนัดละ 1,030 นะครับยุทธปัจจัยก็ทั่วๆไปครับไม่มีอะไรนะฮะ ก็เกราะนี่ไม่ต้องไปดูมันนะครับเพราะว่า มันบางทั้งคันนะยิงตรงไหนก็เข้านะโดนยิงเนี่ยผมเคยโดนยิงเนี่ยนับได้เนี่ยน้อยสุดก็3ครั้ง 3ครั้งนี่ตายเลยนะ <laughs> โดนเข้าไป 300-400 เนี่ย3ครั้งตายเลย ตายง่ายมากนะถ้าโดนยิงจังๆนะโดน tier สูงๆเนี่ยรถคันนี้มันเจอสูงสุดก็ tier 10เลยนะแต่ว่าเท่าที่ผมเล่นเนี่ยไม่รู้เป็นจังหวะหรือเปล่านะเป็นจังหวะช่วงเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเจอ tier 8บ่อยนะ tier 9ก็เจอบ้างนะ tier 8เจอบ่อยมากนะครับ tier 9ก็เจอแบบเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วมันเจอถึง tier 10นะคันนี้จะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามันเจอแค่ tier 8 tier 9นะไม่ใช่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ผมเล่นกันเกมหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งเดี๋ยวให้คุณเก้งเขาโชว์นะว่าเจ้าของ ID เขาเล่นได้เทพขนาดไหนเชิญชมครับ ในเกมแรกครับก็มาดูผมเล่นกันก่อนนะในเกมแรกนี่เป็น top ห้องเลยโชคดีมากนะครับ มาอยู่ใน map ทรุนดานะ มีจอนข้างละ1คันนะครับ ในเกมนี้นี่ผมเกิดฝั่งเหนือนะเกิดฝั่งเหนือแล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับเนินตรงเนี้ยเป็นภูเขาเนี่ยแหละที่ชอบไปปะทะกันนะผมก็จะไปตรงนั้นแหละ แล้วก็ในระหว่างที่วิ่งไปก็เป็นการโหลดไปในตัวนะ 33.75 วินาทีนะครับก็นานพอสมควรนะ วิ่งไปถึงก็น่าจะโหลดเสร็จพอดีนะครับ ก็มีเพื่อนเป็น MT มาด้วยนะ2คันเท่านั้น <laughs> พอดีฮะโหลดเสร็จพอดีแต่ว่าเขาขึ้นไปแล้วนะบูลด็อกนะคันแรก อยู่แค่ตรงนี้ครับยิงหมดก็เดี๋ยวก็กลับนะอ้าวคันแรกครับ นี่ฮะ MT 25นะ เรียบร้อยครับนัดแรกนี่เข้าแท็กไปเลยนะ จอดนิ่งเลยโอ้เขามีรอเลี้ยนมาด้วยนะรอเลี้ยน 40T เหมือนกันเลยผมเหลืออีก2นัดครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่โหลดใหม่เพราะว่ามันโหลดนานนะมันโหลดนาน เดี๋ยวหาเหลี่ยมยิงครับเพราะว่ามันมุมกดมัน -8 นะมันก็ โอเคใช้ได้แต่ว่ามันต้องหาเหลี่ยมยิงหน่อย เอาไฟขึ้นนะไฟขึ้น ไฟขึ้นนี่ผมกลัวเนี่ยนี่แหละ <laughs> ที่ผมกำลังจะบอกนะผมกลัวจอนนะ กลัวจอนเขาลงนะจอน tier 8ด้วยนะ Lorraine 155 51นะครับ ของผมก็จะเป็น Lorraine เหมือนกัน155 51เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ตัดสินใจโหลดใหม่ไปแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นมา spot ให้เพื่อนนิดหนึ่งนะครับ อ่ะมี IS ครับกำลังโผล่หน้าขึ้นมานะกำลัง จะบุกขึ้นมานี่แหละเนี่ย เขาเห็นผมแล้วล่ะหันมามองเห็นหันมามองเนี่ย ตอนนี้ทีมผมก็ เนี่ยครับมี IS อยู่ข้างนี้แล้วก็ด้านหลังมี Just Panther 2 นะฮะ T32 T34-2 นี่ไปนู่นแล้วนะ ผมก็วิ่งมา ตั้งรับตรงนี้หน่อยนะครับ ให้ IS เขาเป็น แนวหน้าไปนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ไปครับ ไปปล่อยของซะหน่อยนะ4นัดเต็มๆโอ้เจอ KV85 เอาก่อนเลยฮะ ยิงหัว พลาดนะนัดนี้พลาด ยิงหัวได้นะมีตุ่มให้ยิงอยู่ใน IS เนี่ย จัดเลยเนี่ย2นัดเข้าไปครับ3นัดเข้าไปครับเจาะดีอยู่แล้วฮะ แล้วก็ถอยฮะถอยมาโหลดฮะ <laughs> ถอยมาโหลดอีก33 34วินะ ถ้าเขาอยู่อย่างนั้นแล้วไม่มีคนมาช่วยเนี่ยเสร็จผมแน่หรือโหลดเสร็จก็ไปยิงใหม่ อันนี้ผมก็มาเดินเล่นบ้างอะไรบ้างนะชมนกชมไม้ไปนะ <laughs> ให้เขาเนี่ยมองหน้ากันอยู่อย่างนั้นนะ เหลืออีก10วิครับ ไปแล้วครับไปถึงก็น่าจะโหลดเสร็จพอดีนะครับ5วิ4วิ A44 ครับโผล่หน้ามาก็สแนปไปก็ไม่โดนนะนี่ดีกว่าครับ3นัดนี่เรียบร้อยแน่ โดนมานัดหนึ่งเอาคุ้มฮะ เรียบร้อยครับ1คิวครับ ยิงไป 1,881 นะฮะคือถ้ามันมีเวลานะให้เราโหลดเนี่ยมันก็โอเคนะ คือถ้าเป็นเกมที่แบบว่ามันยื้อๆกันนานๆเนี่ยมันก็จะได้เปรียบนะเพราะว่าเราออกไปยิงปุ๊บเนี่ย พอหมด4นัดแล้วเราก็จะมีเวลาโหลดอ่ะ KV85 ครับมาแล้ว แต่ยังโหลดไม่เสร็จนะเหลืออีก13วิ12วิ11วิ อันนี้ก็ วิ่งหลบโอ้โหจอลง570เหลือแค่3เหลือไว้ทำไมนะ ค่อยๆกระดึบไปครับเห็นตูดเมื่อไหร่ก็ยิงวันนั้นนะ สูสีครับตอนนี้เห็นแล้วฮะตูด เรียบร้อยครับ เก็บลาดไปฮะ เก็บลาดมา3ได้มา1คิว ได้มาอีก1คิวนะไม่ใช่ได้มา1คิวตอนนี้เก็บไป3คิวแล้วนะ กระสุนเลข3นะครับมีบูลด็อกอยู่ <laughs> มี ACC ด้วยนะครับ เอา ACC ใกล้ตายแล้วเอาก่อนเลยนะ ยิงหัวนี่แหละหัวโด่งๆเนี่ยมาได้นะเรียบร้อยครับโอ้โห STA 1ยิงผมเข้ามา ตอนนี้เหลือนัดสุดท้าย เอาไปปล่อยนะเอาไปปล่อยดีกว่านะ ไม่อยากโหลดใหม่มันนานนะเนี่ยยิง STA นี่แหละ มา แล้วก็หนีครับ ไม่รอช้า <laughs> หนีมาซุกตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจอลง ให้เพื่อนเราไป เก็บนะ T34-2 ไปเก็บแล้วผมเหลืออีก20วินะจะช่วยเพื่อนทันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่น่ามีปัญหาหรือมั้งนะโอเคครับ ตอนนี้คะแนนนำนะ12-6ครับเหลืออีก3คันสุดท้ายนะ ตอนนี้ยิงไป 2,772 นะครับ เห็น FV 201นะ A45 นะครับอยู่ตรงนี้นะ กดหัวลงไปยิงได้หรือเปล่านี่ล็อกเป้าเลยล่ะ ไม่แล้วก็ปล่อยล็อกนะครับแล้วก็เน้นๆนะ4นัด2นัดไปครับ3นัดไปครับ ไม่รอครับโอ้โห เหลือไว้นัดหนึ่งเหลือไว้ทำไมครับ คันสุดท้ายฮะ คันสุดท้าย Hellcat นะ ผมไม่ลงอ่ะผมก็อยู่ตรงนี้รอปล่อยของนัดสุดท้ายนัดเดียวได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือจบนะ ผมว่ามันอึดอาดนะเท่าที่สัมผัสมาเนี่ย อึดอาดคือเป็น MT ที่แบบไม่ได้คล่องมากอ้าวเห็นแล้ว Hellcat อยู่หลังหินนะก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ก็ไปดูคะแนนกันก่อนครับ ในเกมนี้ก็ชนะไปนะครับได้ความเชี่ยวชาญระดับ2มานะครับได้ Bruiser Duelist Fighter Fight for Effect แล้วก็ High Caliber นะได้ปืนลำกล้องใหญ่มาด้วยนะครับเงินได้เยอะมากเลยนะเท่าที่ผมเล่นมานี่เงินได้เยอะนะหลักแสน เกือบทุกตานะไม่แสนก็ 90,000 80,000 ต้องมีละเกมนี้ได้121,217นะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์ 3,960 นะครับคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบัญชีพรีเมียมด้วยนะแต่ถ้าไม่ใช่บัญชีพรีเมียมก็ได้ 80,000 เลยนะเยอะมากเลยนะเยอะมากนี่ผมก็ยิงแบบ ถ้าเทียบกับ คันนี้ด้วยกันนะมันยิง 4,000 สบายๆนะแต่ผมก็ไม่ได้ยิงแบบสูงริ้วอะไรขนาดนั้นผมยิงแค่ 3,600 นะ 3,665 คิวไป4คันแต่ว่าค่าประสบการณ์เพียวๆนี่ได้เยอะเหมือนกันนะได้มา 1,200 ถ้วนๆนะได้เยอะมากเลย เหรียญอีก5เหรียญนะครับ ยิงไป17นัดเข้าเป้า16เจาะเกราะ15 damage รวม 3,665 assist ไปอีกหน่อยนึง894นะครับเงินได้เยอะมากเลยนะ 120,000 กว่าๆเลยนะหักค่าซ่อมไป 6,777 นะครับค่ากระสุน 17,510 นะครับ เหลือเงินมาใช้หน่อๆเกือบแสนเลยนะ 96,930 คันนี้เก็บเงินดีมากเลยนะเท่าที่ผมเล่นมานี่เก็บเงินดีมากเลยผมก็ เล่นมา ขอเข้ามาเล่นพักหนึ่งอ่ะผมก็เล่นมา ไม่กี่เกมหรอกก็เงินแสนเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะก็เกมหนึ่งก็ได้แสนแล้วอ่ะเงินล้านเนี่ยก็ไม่ถึงวันนะ ผมเล่นก็ ไม่กี่ชั่วโมงนะแป๊บเดียวก็ได้ล้านแล้วเก็บเงินดีนะครับเก็บเงินดี มันทำ damage ได้ดีด้วยนะครับก็แม่นดีอะไรดีนะแต่ว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะแบบ อืดๆไปนิดนึงนะครับอืดๆไปนิดนึง แต่ก็โอเครวมๆก็โอเคนะ ก็ไปชมเกมที่2นะไปชมเจ้าของ ID เขาเล่นกันนะว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะไปชมคุณเก้งเล่นดีกว่านะเชิญชมครับ ในเกมนี้นะมาชมเจ้าของ ID เขาเล่นนะมาชมคุณเก้งเล่นกันนะครับมาอยู่ใน map อ่าวชาวประมงนะครับหรือว่า Fishing Day นะครับก็ อยู่ในห้อง tier 9นะครับมี tier 9ข้างละ2คันนะครับแล้วก็มีจอนด้วยข้างละ1คันนะครับ นี่นะครับ ดูจากใน minimap นี่ ระยะการมองนี่โหดมากนะโหดมาก460นะคุณเก้งก็วิ่งมากลาง map เลยนะครับเพื่อที่จะมา spot หรือว่ามายิงถ้ายิงได้ก็คงจะยิงนะ เล่นเหมือนสไตล์ LT เปิดเกมเลยอ่ะ คุณเก้งนี่เกิดฝั่งเหนือนะครับตอนนี้วิ่งมาทางซ้ายมือนะครับ อันนี้เรามาชม replay กันนะ replay ของคุณเก้งนะ เพื่อนเห็น RU 251ครับ มี Conqueror ฮะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะฮะยิงเข้าไป1นัดครับ IS-6 ไม่เห็นตัวนะฮะอยู่หลังหินนะครับ มีลายพรางอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะ คือลายพรางเนี่ยเขาติดมาให้เนี่ย3สีนะครับ ไอ้ที่เห็นเป้าไม่ตรงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมเป็นคนปรับมุมมองเองนะมันเป็น replay นะไม่ใช่ว่า อะไรนะ คือผมเป็นคนปรับมุมมองเองนะครับ ไฟยังไม่ขึ้นนะคุณเก้งก็ยังอยู่แถวนี้อยู่นะครับรอโหลดฮะเหลืออีก15วิ เพื่อที่จะทำ damage ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยิงไป2นัดนะฮะ ขึ้นมา620คันนี้เป็นตัวทำ damage ได้ดีมากนะฮะ support ได้ดีมาก4นัดนี่นัดละ300 4นัดก็ 1,200 แล้วนะครับ ยิงเสร็จ4นัดปุ๊บวิ่งฮะวิ่งหนี หาที่โหลดกระสุนแล้วก็วิ่งมาจัดการใหม่นะครับ มีสายตาที่แบบโหดมาก460นี่แบบโอ้โห LT บางคันยังอายเลยนะ คุณเก้งนี่เล่นตรงกลาง map เลยนะค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของ การยิงนะครับคือมันยิงเนี่ย ยิงได้ทั้ง map เลยอะ ยิงได้ทั้ง map อะขอให้ไม่มีอะไรบังอะก็ยิงได้หมดนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันก็ โดนเขายิงได้เหมือนกันนะทางนี้เห็น RU ครับ1นัดเข้าไปครับ DO ด้วยครับ ช้าไปนิดหนึ่งนะนัดสุดท้ายครับ แลกกันไปครับ แล้วก็ถอยฮะ ขอดูในมุมมองผมดีกว่านะ <laughs> บางทีไปดูมุมมองคนเล่นบางที ผมก็เมาได้เหมือนกัน <laughs> เรื่องของเรื่องนะ ที่จะดูมุมมองของตัวเองเนี่ยไม่ใช่อะไร บางทีเขาขยับเมาส์ไปซูมเข้าซูมออกบางทีผมก็เมาเหมือนกันนะ <laughs> ดูอย่างนี้สบายตาเลย คุณเก้งรอโหลดเสร็จครับแล้วก็ ตอนนี้น่าจะเล็งทาง ลีโอครับ มีลีโอแล้วก็ RU ใกล้ตายแล้วนะลีโอนี่ถ้าโดนเข้าไปจัดหนักๆเข้าไปเนี่ยครับ2นัดเรียบร้อยเลยครับ ไปแล้วครับ ได้มา1คิวฮะแล้วก็ RU 251ครับ เหลือเลือดอีกแค่นิดเดียวนะ24เท่านั้นนะครับคุณเก้งตัดสินใจนะฮะ โหลดใหม่ครับ ในระหว่างโหลดก็ เดินกลับครับ มาวนเล่นฮะเนี่ยฮะมันดูลักษณะแล้วการออกตัวการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยมันไม่ได้คล่องแบบจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะ ไม่ได้คล่องจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ แต่ว่ารวมๆแล้วก็คล้ายๆการเล่นแบทแชทเหมือนกันนะครับ ทางนี้ครับมี RU 251แล้วก็ Indian Panzer ฮะ คุณเก้งเลง RU 251ครับไม่มีปัญหาครับแล้วคันต่อไปครับ Indian ครับ1นัดเข้าไปครับ2นัดเข้าไปครับนัดสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยโดนสวนกลับมาฮะโดนอีมิวกลับมาโดนอีมิวยิงเข้ามานัดหนึ่งนะฮะ ผู้การเดี้ยงไปเลยนะต้องมาซ่อมนะครับ แล้วก็หลบมาโหลดด้วยแต่ตอนนี้คะแนนนำครับ9-3แล้วคุณเก้งก็ยิงไป 2,800 แล้วนะครับ คิวไป3คันนะครับ ในระหว่างที่โหลดนี่ก็ เดินกลับฐานนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มาอ้อมหาที่ยิงใหม่นะครับเพื่อนด้านหน้าไปสปอตให้เห็น อีมิว 1แล้วนะครับ MCA 1ครับ ยิงได้ไหมไม่เห็นนะครับ มีบอซิกด้วยนะฮะบอซิกนี่เจอแล้วนะฮะ จัดไปครับ1นัดไม่โดนนะเป้ายังใหญ่อยู่นัดที่2เข้าไปครับ นัดที่3เรียบร้อยครับเหลือไว้1นัดนะฮะเหลือไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ชอบเหลือไว้นะคุณเก้งก็ตัดสินใจครับโหลดใหม่ครับ ตอนนี้ยิงไปแล้วฮะ 3,300 ครับ คะแนนนำครับ 11-3 นำอยู่เยอะนะค่อนข้างได้เปรียบ จะซูมออกหน่อยโอเค <laughs> ดูใกล้ๆไม่ไหวอะเมา <laughs> เหลืออีก 3 คันเท่านั้นครับ Emil 2 Emil 1 แล้วก็ Centurion 1 นะ โหลดใกล้เสร็จแล้วด้วยนะครับ โหลดเรียบร้อยแล้วนะไปดูมุมมองของคุณเก้งดูนะอ้าวหันหลังให้แบบนี้โอ้โห คุณเก้งแบบสบายฮะ4 นัดนี่ เก็บหมดฮะเก็บหมด เรียบร้อยครับ Emil ไปแล้วฮะ Centurion อีกคันหนึ่งครับเรียบร้อยครับจบเกมครับผม ในเกมนี้ก็ M แตกไปนะครับได้เอ Tanker มานะครับได้ Five for Effect นะครับ High Caliber แล้วก็ Top Gun นะเพราะว่าคุณเก้งคิวไปทั้งหมด 6 คันพอดีเลยได้ Top Gun มานะครับเงินก็ไม่หนีแสนอีกแล้วนะครับ 116,885 นะครับค่าประสบการณ์ 2,350 นะครับอันนี้เป็นบัญชีพรีเมียมนะครับอย่าลืมนะว่าเป็นบัญชีพรีเมียมถ้าไม่ใช่บัญชีพรีเมียมก็ 77,000 นะครับก็เยอะนะเยอะมากนะครับยิงไปทั้งหมด 4,156 นะครับคิว 6 คันนะโหดมากนะฮะยิง 4,000 up เลยนะครับค่าประสบการณ์เพียวๆ 1,305 นะครับ สูงมากเลยนะครับสูงมากเลยแล้วก็เหรียญอีก 3 เหรียญนะครับยิงไปทั้งหมด 21 นัดเข้าเป้า 18 เจาะเกราะ 17 นะครับ damage รวม 4,156 ไม่ได้ assist ใครนะครับ ก็เงินได้มา 106,885 หักค่าซ่อมไปแค่ 3,196 ค่ากระสุน 21,630 แล้วยุทธปัจจัยอันหนึ่ง 3,000 นะเหลือเงินมาใช้หน่อๆก็ 89,059 เลยทีเดียวนะครับเป็นรถที่เก็บเงินดีมากคันหนึ่งเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยรถพรีเมียมที่เก็บเงินดีๆก็จะเป็น T34 ที่ผมจับบ่อยๆนะอันนั้นก็เก็บเงินดีแต่คันนี้นี่เล่นง่ายกว่าแล้วยังเก็บเงินได้ดีกว่าด้วยนะฮะรถพรีเมียมสมัยใหม่นี้ยิ่งเข้ามายิ่งเทพนะ คันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะผมก็บอกตรงว่าไม่ได้ซื้อเพราะว่าช่วงหลังนี้ก็ จะเก็บเงินไปอัพคอมนะก็เลยไม่ได้ซื้อแต่ว่าน่าสนใจคันนี้น่าสนใจนะครับคือมันด้อยในเรื่องของเกราะที่บางนะโดนยิงง่ายแล้วก็เป้าที่ใหญ่นิดนึงเวลาจะยิงก็ใจเย็นนิดนึงนะครับใจเย็นให้เป้ามันหุบนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นนี่โอเคหมดนะเจาะเกราะดีมากนะทำ damage ได้ เจ๋งมากนะเจ๋งมาก ก็เป็นคลิปที่สนุกนะขอบคุณคุณเก้งไว้ณที่นี้ด้วยที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับเอา ID มาให้ผม cast แล้วก็เอาเกมมันๆมาฝากกันด้วยนะครับสุดท้ายนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ